สวัสดีครับตี๋ตี๋นะครับ
สวัสดีครับป๋อครับ
Recap ปี 2024 ของตัวเองหน่อย
Recap ปี 2024 ของตัวเองหน่อยก็สนุกครับผมแล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
ครับก็ปี 2024 เอาจริงเป็นปีที่ ชีวิตป๋อเกิดอะไรขึ้นเยอะมากแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆครับ
ใช่ใช่ ใช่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 
ก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันครับ
ความประทับใจของกันและกันที่สุดของปีนี้ค่ะ
ที่สุดของปีนี้เหรอครับ
ที่ประทับใจกันและกัน
รู้สึกว่า พี่ป๋อเป็นคน ตั้งใจพยายามทำแบบเขาเรียกว่าตั้งใจมากกับสิ่งที่ตัวเองทำอะไรเงี้ยครับใช่
ครับก็รู้สึกว่าตีเป็นคนที่ แบบ energy ดีครับแบบเป็นคน nice แบบคอยสร้างสีสันให้
เหรอ ครับผม
อ่ะเป้าหมายปีหน้าเป้าหมายปีหน้า
เป้าหมายปีหน้าอ่ะ
ครับก็เป้าหมายปีหน้าก็อยากทำงานครับแล้วก็ อยากเจอทุกคนบ่อยๆ แล้วก็อยากสร้างผลงานดีๆให้ทุกคนได้ชมครับ
ของตีก็เหมือนพี่ป๋อครับอยากเจอทุกคนแบบเยอะๆแล้วก็ทำงานเยอะๆครับ ใช่แล้วก็ขอให้ตัวเองพูดเก่งขึ้นกว่านี้นิดนึง
เหมือนกันครับขอให้ตัวเอง เก่งขึ้นทุกอย่างเลยครับ
ใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆนิดนึงครับผม
ครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมล่วงหน้าหรือว่าอาจจะไม่ล่วงหน้าแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมใครที่กลับต่างจังหวัดก็ ขับขี่อย่างปลอดภัยครับผม
ครับก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่าครับแล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีหน้าเอ้ยปีนี้ ทุกคนได้รับทุกอย่างที่คาดหวังแล้วก็สมหวังครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขชีวิตกับชีวิตครับแล้วก็ยิ้มเยอะๆนะครับ
ครับแล้วปีหน้าอยู่กับพี่ป๋อกับน้องตีไปเยอะๆนาน
ครับอยู่ไปนานๆนะครับไม่ใช่แค่ปีหน้าแต่ว่า
ๆปีต่อๆไป
ใช่ครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บ